ลักษณะสามประการที่คนนั้นทำให้เราเป็นอัมพาตแล้วก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นประการที่หนึ่งก็คือนะย่อง่ายว่า เอฟ เอ พี นะครับ Future Ability และก็ Past ประการที่หนึ่งก็คือความกลัวเกี่ยวกับอนาคต นะครับความกลัวเกี่ยวกับอนาคตทำให้หลายคนเป็นเหมือนอัมพาตในชีวิตนะครับมีความหวาดกลัวนึกถึงอนาคตก็ไม่รู้จะแก้ไขเรื่องเงินยังไงไม่รู้จะดูแลลูกต่อไปอย่างไร นะครับจบการศึกษาไปไม่รู้จะทำอย่างไรดีเหมือนมันหมดอนาคต เป็นอนาคตที่มีความมืดมนพี่น้องเคยอยู่ในภาวะแบบนี้ไหมครับ ไม่รู้จะไปต่อยังไงงานที่ทำอยู่ก็ขายของแล้วก็มีคนมาขายอยู่ข้างๆร้านเราเปิดร้านใหญ่กว่าอีก อย่างนี้เป็นต้น ผมเคยคุยคนหนึ่งซึ่งเป็นคนขายของชำแล้วก็เซเว่นมาเปิดข้างๆ ซึมไปเลยนะครับไปไม่เป็นเลย หรือตอนนี้ระบบธุรกิจได้มีการแข่งขันกันข้ามโลกข้าม ข้ามทวีป นะครับเมื่อวานผมอ่านหนังสือนะครับคู่สร้างคู่สม เผอิญไปตัดผมแล้วมันมีหนังสือคู่สร้างคู่สมปกติไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะฮะก็อ่านหนังสือคู่สร้างคู่สมนะครับมีโปรโมชั่นหนึ่งนะโทรเรียกว่าหนึ่งเจ็ดแปดแปดเป็นโปรโมชั่นที่ของบริษัทอาอาหารประเภทหนึ่งนะบอกคุณลงทุนเพียง ห้าพัน บาทจะมีอาหารแช่แข็ง นะครับเป็นบูธตั้งอยู่หน้าร้านคุณ แล้วก็หลายคนคงรู้จักนะฮะแล้วก็แล้วก็สามารถจะเอาอาหารแช่แข็งเนี่ยนะที่ขายตามเซเว่นน่ะเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วก็มาขายได้ อย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่ เราเพราะว่ามีร้านหนึ่งก็มีคนหนึ่งก็ขายของปรากฏว่าร้านอาหารนี้ก็เข้ามานะก็ระบบการขายอาหารทั่วไปก็ลำบากเลยเพราะว่าเพราะว่ารายใหญ่เข้ามาเข้ามาครองในตลาด ก็เป็นอัมพาตฝ่ายหน้าที่การงานไม่รู้จะไปอย่างไรบ้างนั่นคือความกลัวเกี่ยวกับอนาคตโดยเฉพาะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ประชาคมอาเซียนใช่ไหมครับจะมีการแข่งขันมหาศาลนะครับจะมีคนฟิลิปปินส์นะครับที่พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วกลายเป็นพนักงานเกือบทุกกิจการหมด แม้ท่านจบปริญญาตรีมาท่านเก่งกาจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าพูดภาษาไม่ได้ก็ลำบาก ตอนนี้ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษแล้วภาษาจีนแล้ว นะครับบางคนนั้นพูดอังกฤษได้ด้วยจีนได้ด้วย แล้วคนที่เหลือจะทำยังไงดีครับเราพูดไทยพูดเมืองสำเนียงเชียงใหม่แล้วก็สำเนียงบางจังหวัดแล้วก็แค่นั้นเองนะฮะแม้จะเรียนมามากมายแต่ว่าโลกไม่ได้ต้องการปริญญาโลกต้องการความสามารถด้านภาษาอย่างเป็นต้น พนักงานไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับอนาคตอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะมีคนที่มีความสามารถภาษาอังกฤษ คอร์สการเรียนการสอนก็จะมีนักเรียนนักศึกษามาจากหลายที่มากขึ้นมาจากลาวจากเขมรจากเวียดนามจากประเทศจีนเข้ามาคุณภาพอาจารย์ก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมีความคล่องแคล่วแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตดังนี้เป็นต้นหรือบางคนสงสัยในความสามารถของตนเองหรือแม้แต่บางคนเป็นอัมพาตจากการฟ้องผิดในอดีตทั้งที่ไม่ว่าใครก็ตามแก้ไขปัญหาในอดีตไม่ได้จริงไหมครับก็ยังอุตส่าห์เอาเรื่องอดีตมาทุกข์ได้อยู่ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นภาวะที่พระเจ้าบอกว่าเป็นภาวะผิดปกติในชีวิตเราไม่ควรที่จะเอาเรื่องอดีตมาให้เกิดความทุกข์ในปัจจุบันนี้เพราะมันแก้ไขไม่ได้จริงไหมครับ นี่คือแนวโน้มของคนที่ เป็นอัมพาตในเชิงของชีวิตเราจะมาดูว่าพระเยซูนั้นสามารถช่วยได้อย่างไรแต่ตอนนี้นั้นพระเยซูช่วยคนหนึ่งซึ่งเป็นพิการฝ่ายร่างกาย มาดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราขอพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ดังนั้นแม้ว่าเราจะกังวลเกี่ยวกับอนาคต สงสัยในความสามารถหรือมีความทุกข์กับอดีตเราเชื่อว่าเมื่อมาหาพระเยซูพระเจ้าจะช่วยเราได้เองไหมครับมาดูว่าพระเจ้าช่วยเราได้อย่างไรประการที่หนึ่งก็คือ เรานั้นไม่ต้องรู้สึกกลัวเมื่อเข้ามาหาพระองค์ เพราะพระเจ้าจะบรรเทา นะพระเจ้าจะจัดการสิ่งต่างให้แก่เรา เราเพราะว่าโลกนั้นไม่ค่อยต้อนรับคนที่ไม่พร้อมหรืออ่อนแอ หรือล้มเหลวหรืออืดอาด หรือไม่ตรงเวลา นะครับหรือแก่เกินหรือเด็กเกินหรือไม่สวยไม่หล่อดูไม่ดี เราพบว่าโลกปัจจุบันนั้นเต็มด้วยการแข่งขันตั้งแต่สมัยอนุบาลด้วยซ้ำไป นะครับตอนนี้นั้นแข่งกันตั้งแต่อนุบาลลุ้นว่าจะได้เข้าโรงเรียนปรินได้หรือไม่ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าเสาเมฆรอดไปแล้วนะครับสามารถเข้าโรงเรียนปรินได้นะครับไม่ว่าทั้งตูนทั้งเหยี่ยวก็หายใจโล่งเลยว่าขอบคุณพระเจ้าได้รอดพ้นไปได้หนึ่งเปราะแล้วแต่มันยังมีอีกหลายขุม มันยังมีอีกหลายสเต็ปที่ต้องฝ่าฟันไป นะครับ แล้วเพราะว่าหลายคนนั้นก็ แม้ในการแข่งขันการประกวดร้องเพลงหลายอย่างก็ มีการแพ้คัดออก นะครับคุณไม่ได้ไปต่อคุณได้ไปต่อ นะครับคนก็บอกโอ้โหเนี่ยต้องหน้าตาดีด้วยร้องเพลงเพราะด้วยก็มีรายการ The Voice มาหน้าตาไม่ต้องนะครับหลายคนในห้องนี้ก็มีความหวังขึ้นมาเพราะว่าหน้าตาไม่ต้องเสียงเราดีแต่หน้าไม่ให้นะ <laughs> หน้าไม่ให้แต่ใจรักอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีแต่ยังไงก็ตามเสียงคุณก็ต้องดีอยู่ดีจริงไหมครับเสียงไม่ดีก็ไปต่อไม่ได้คำถามคือแล้วคนเสียงไม่ดีจะไปที่ไหนล่ะครับ นี่คือสิ่งที่ โลกนั้นไม่ต้อนรับ คนที่ล้มเหลว นะครับแต่พระเยซูนั้นทรงต้อนรับในในในสถิติตอนหนึ่งบอกว่าเด็กจำนวนหนึ่งร้อยคนที่เข้าเรียนมักจะเหลือ ปีสุดท้ายของการเรียนก็คือม หก ในจำนวนเพียงแค่ สี่สิบห้าจุดสอง คน ก็คือพูดง่ายๆจำนวนเด็กหนึ่งร้อยคนนั้นจะผ่านไปถึงขั้นม หก ประมาณสี่สิบห้าคนที่เหลือก็จะก็จะเรียนไปต่อไม่ได้ นะครับ สำหรับนักศึกษาอุดมศึกษานะครับในปีในประเทศไทยในปีสองห้าห้าสองมีจำนวนนักศึกษาจบปริญญาตรีประมาณในจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คนหรือคิดเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง มีคนจบปริญญาตรีเพียงแค่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในโลกปัจจุบันในในประเทศไทยตอนนี้ นะครับดังนั้น เราพบว่าเรามีความกลัวในการที่ ไม่มีมาตรฐานพอ ในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ พี่น้องมีใครมีความกลัวเรื่องนี้ไหมครับ ที่ท่านรู้สึกว่าไม่มีมาตรฐานพอท่านจะสู้ไหวไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่พระธรรมตอนนี้เราพบว่าพระเยซูนั้น ทันใดที่ได้ยินเสียงจากข้างบนเพดานหลังคาหลังคาบ้านนั้น อาจจะเป็นการขัดจังหวะก็ได้แต่พระเยซูทรงโปรดไม่ได้ตำหนิสิ่งใด นะครับพระเยซูทรงชมเชยความพยายามของเขาด้วยซ้ำไป ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่ต้องมี มีความพยายามไหมครับ <laughs> มันมากเลยนะ นะ เออเขาใส่เพื่ออะไรนะจะได้รู้อยู่ตรงไหนใช่ไหม เออดีเหมือนกันนะพี่น้องเราใส่บ้างก็ได้นะฮะจะได้รู้อ๋อพี่อ้อยอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยอิ๊ดปิดปิดปิดไปตรงนั้น <laughs> นะครับ มีหลายคนที่โด่งดังแต่ว่าพี่น้องมาดูว่าอาชีพเดิมของดาราระดับโลกหลายคนนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับเช่นจอห์นนี่เดปป์นะครับนักแสดงหนุ่มมาดเซอร์นะครับขวัญใจวัยรุ่นนะฮะมีเคยมีอาชีพขายปากกาทางโทรศัพท์ พี่น้องคิดดูมันจะมันจะถูกถูกด่าเยอะไหม สวัสดีครับสนใจไหมครับพี่ปากกาครับ <laughs> คุณโทรขายปากกาในโทรศัพท์เนี่ยนะ คนจอห์นนี่เดปป์เคยมีอาชีพนี้ไปแล้วหรือแม้แต่แบรดพิตต์นะฮะโอ้โหหน้าตา คล้ายๆแท็กเลยแบรดพิตต์อะไรเงี้ย บอกคล้ายตรงไหนนะคล้ายตรงสูทไงใส่สูทแล้วมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับ ต้องแต่งชุดไก่ไปยืนโชว์ตามริมถนน นะฮะนี่คืออาชีพของแบรดพิตต์เพราะนั้นถ้าพี่น้องไปต้องไปทำแสดงแต่งชุดไก่ไปยืนเรียกคนตามถนนพี่น้องมีสิทธิ์โด่งดังเหมือนแบรดพิตต์ได้โอเคไหมครับ นี่เป็นต้น หรือฮิวจ์แจ็คแมนนะฮะ The X-Men นะฮะ The X-Men เคยรับงานแต่งตัวเป็นตัวตลกเพื่อไปร่วมงานปาร์ตี้ของเด็กๆด้วยค่าจ้างห้าสิบเหรียญต่อหนึ่งงาน ผมว่าอาชีพนี้ก็น่าสนใจนะ พี่น้องเนาะเขามีคือโปรโมทท่านไงว่ารับแต่งตัวเป็นแพ็คเลยนะครับไปงานวันเกิดแล้วก็ไปเต้นในงานวันเกิด นะครับหรือกลุ่มน้องๆน้องๆราชภัฏที่เต้นเต้นฮิปฮอปอย่างเงี้ยจัดเป็นแคมเปญเลยนะรับจัดงานไปเต้นในงานฮิปฮอปในงานวันเกิดทั่วราชอาณาจักร นะวันเกิดจนกระทั่งงานศพ งานศพท่าจะเศร้าอะไรเงี้ยเป็นต้น <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยเลยนะครับ หรืออีวาเมนเดสนะครับเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในในฮอลลีวูดนะครับเคยทำงานอยู่ร้าน Hot Dog on the on a Stick นะครับในที่แคลิฟอร์เนีย เราพบว่านะฮะ พระเยซูนั้นไม่เคยดูถูก ตัวเราเองไหมครับ แม้คนทั้งโลกดูถูกเราว่าคุณไม่จบการศึกษาแบบนี้นะครับคุณพูดภาษานี้ไม่ได้แต่พระเยซูไม่เคยดูถูกเองไหมครับนี่คือเราสบายใจมากเลยพระเยซูไม่ดูถูกและพระเยซูจะช่วยเหลือเรา คนง่อยนั้นที่มาดูเหมือนเสียบรรยากาศมากแต่พระเยซูไม่ดูถูก ภาวะที่เขามีความเจ็บป่วยภาวะที่เขาอยู่ในความบาปความเป็นอัมพาตเป็นคนขี้โมโหเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่ไม่มีสติสตางค์อย่างเต็มที่พระเยซูนั้นไม่ดูถูก พระเยซูบอกที่ซ้ำไปในมัทธิวบทที่เก้าข้อสองบอกว่าดูเถิดเขาหามคนง่อยนั้นมาแล้วก็พูดต่อไปแล้วก็บอกว่าลูกเอ๋ยจงชื่นใจเถิดบาปของเจ้ารับการอภัยแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือภาษาเดิมของคำว่าลูกเอ๋ย พระเยซูเรียกว่าเฮ้ยเพื่อน ว้าว พระเยซูเรียกคนง่อยว่าเฮ้ย buddy ว่าไงเพื่อน ง่อยมาเลยครับ <laughs> ว่าไงเพื่อน พระเยซูแบบว่าโอเคมากเลยพระเยซูเรียกเราว่าเฮ้ยเพื่อน เป็นไงบ้าง ทำบาปมาเยอะแล้วสิดูหน้าตา นะครับ ไม่เป็นไรบาปเจ้ารับการอภัยแล้ว นี่คือฟีลลิ่งที่พระเยซู คบกับเราพี่น้องเจ๋งไหมครับ คนในโลกนี้อาจจะโอ้โหคนแบบโนเลยคุณเด็กก็เด็กทำงานไหนก็ไม่รู้ฉันเป็นเจ้าของกิจการนู่นนี่ก็จะก็จะวางเราในใน position ต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่พระเยซูนั้นเรียกเราว่าเพื่อนเฉยเลย เรียกคนง่อยนี้ว่าไงเพื่อน เพื่อนเอ๋ยบาปเจ้ารับการอภัยแล้วเมื่อเจ้าตั้งใจแบบนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซู